คุ้มลงแถวกลางมันยังไม่หลัง
นี่พี่น้องเลย ออกงอกแล้วออกงอกแล้ว วานประมาณสองสามมือก็เห็นตั้งนอนะพี่น้องเลย อ่าแซ่แซ่คืนหนึ่งเอาขึ้นไว้สองคืน กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสู่คน บ่ว่าจะเป็นพี่น้องในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวบุญเผย Channel อีกแล้วมื้อนี้กับพี่น้องเอ้ย เอามาพบมาพ้อกับบ่าวบุญเผยมื้อนี้ก็อยู่ ที่หน้าคือเก่าแหละพี่น้องเนาะ อยู่ในระหว่างบรรยากาศฟ้าหลังฝนพี่น้องเอ้ย เป็นหยังคือว่าย้อนฟ้าหลังฝนเนาะพี่น้องเพราะว่าตอนฝนตกเนาะบ่ได้ถ่ายคลิปพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ว้าเกี่ยวคนเช้าจังถ่ายพี่น้องเลยเนาะ มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องอ่าลงมา เบิ่งสาวบุญเพ็งเพิ่น อ่าหว่านก้าเนาะพี่น้องเลยหลังจากที่ว่าบ่าวบุญเผย ไผหรือว่าคาดเนาะพี่น้องเนาะตอนคาดนะบ่าวบุญเผยบ่ได้ถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นเนาะเพราะว่าฝนตกแห้งพี่น้องเลยใช่จังใดกลับไปเบิ่งไปชมน้ำกันพี่น้องเลยเนาะ โอ้สาวบุญเพ็งเพิ่นใส่วาบวาบอยู่พี่น้องเลย ปาดเถอะ สอบหนึ่งมันนี่พี่น้องเลย นี่ นี่คือ คาดแล้วมอบแล้วพี่น้องเลย ฝนก็ตกมาพอดีพี่น้องเลยว่าดูน้ำก็ ถือว่าไม่ได้หลุดลายไปไหนเนาะ ถือว่าแจ๋วเลยมันนี่เนาะ เจ้าไปลายโพดเลย ว้าสวัสดีชาวบุญเพ่งมันก็อยู่ใกล้โพดพี่น้องเลย โอ้ ฝนตกมากินนี่ก็โอ้ยพอดีเลยน้ำพี่น้องเลยเนาะ แห้งคักก็ดีพี่น้องเลย ว่าที่ไทยอ่าบรรยากาศตอนฝนตกให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งก็ อ่าบ่มีกระจ้องเนาะพี่น้องเนาะบ่มีร่มเนาะ เฮาก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้องเลย อ่ามาถ่ายตอนเพิ่น หว่านข้าวนี่แหละเนาะ อืม ข้าวเพิ่นก็แตกงอกคักแล้วพี่น้องเลยเนาะ อืม
คุ้มลงแถวกลางมันยังไม่หลัง
เดี๋ยวพี่น้องเลย ออกงอกแล้วออกงอกแล้ว วานประมาณสองสามมือก็เห็นตั้งนอนะพี่น้องเลย อ่าแซ่แซ่คืนหนึ่งเอาขึ้นไว้สองคืน สามเพลงยังหวานบอบอบอยู่เนาะ ในกลางเจ้าก็ย่างกับด้วยบ่เนาะ พี่น้องโรงพยาบาลนี่เดี๋ยวเนาะ
น้ำกินบ่ได้เฮ้ย
พูดแล้วยังน้อยหนึ่ง
เอาไม้ขอกินดีกว่า
เอาแล้ว ยังโค้งพูดเลยน่ะ
ห้องนี้ได้ถือกระทางที่บ้านไปพู
มาเอาน้ำ สาวเพลงพูดพี่น้อง หิวน้ำคนละเนาะ อ้าว ตกมาและดูเฮ็ดหน้าก็เฮ็ดหน้า ขาด เอา กิน เป็นยังไง
ฮอน
ฮ้อนบ่ เออโธ่ เหงื่อแตกเลยสาวเพลงมาเนาะ
หน้าเคี้ยวค่ะ
พ่ออยู่ว่าชอบนึง
พออยู่
เหมือนหลายคนบ่ แต่ว่าเผยที่บ้านเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ เอาเผยเคยบ้านอยู่ไดพี่น้องเลยเนาะ
เมื่อย เพื่อจะ
บ้านไปทางไหน เลาะไปตามแค่นี่บ่
พึกเข้าไปกันข้างในกับพึกโลด
อยู่นอกเข้าในนะ
อยู่นอกอะไร เสียงกันใจ
น้องเลย
บ้านเขาในนี่มันถึงกันเด้อ
อ๋อคักรถปีไหน ปีนี้ปีนี้ ก็ลำคักก็บอกวัน
ยังคิดได้ดำอีกดอกเขายังประมาณอยู่ทางครึ่ง
ออกมาพักดีครับเนาะ บ้านที่โลกง่ายป่ะ
บ้านทีก็ลุกง่าย ที่หลายก็บ่คักเด้ ไปดำกะ บุแข็งแห้ง ห่อนนี่ดอก พึกเขากลาง มันถึงกันจึงหัวโบราณเนาะ มันเสมอกัน
เดี๋ยวถึงเมื่อวางเพลนะพี่น้อง กายก็วางเพลว่าน
ว่าบุญเผยเคยวานก้านี่ ที่แต่แคม <laughs> ตั้งกลางพุ่นได้ย่านนั้นเวลาน้ำท่วมย่านมันบ่ออก ผ่านลง ฮ้อนฮ้อน
เบิดไปทางนึงพี่น้องเลย อ๋อครับดีเนาะ
ในคืนหนึ่งก็จับอยู่แล้วมันออกงอก แต่มาบ้านช่องศพพอดีเลย ดีฝนตกให้คักในปานชีจักมือฝนตก มือชีบานก้า
ทำแป้งไง
<laughs> ดูดน้ำใช้ได้น้อยหนึ่งฝนตกลงมา สั้นน้ำบุพ่อน้ำแต่ฝนบ่ตกลงมาหน่อยแต่นี่ก็ยังเปลืองถึนทุนอยู่
อิ่มยังบ่อิ่มเนาะ
ฝนตกแห้งอีดีได้นี่ขนาดฝนตกแห้งนั่งกินบ่อิ่มอยู่ แต่งอกเลย
ลายกันนักเนาะ
หลายกันนัก อย่างเพียงยังเต็ม
ไหนสาวเพลง
ยองเลยเจ้า
จะให้เขาบ้านเลยบ่
บ้านลำไปแกะเกี่ยวไว้พุ่นพุด ช้ำกันไปเลย จะเป็นแบบนี้ไม่กันชันค่ะบนเพ่งจับว่ะ ไม่ไป เฮ็ดบ่เป็น เสื้อขนาดเลย แถวนั้นแหละก็ยันบ่ฮอดคัก บ้านไว้ทางเดียวเหาะไปเลยยานมันบ่พอแล้วเฮาบ้านมันจอดกันในแค่นี้เฮาลำมามันหลัง มาบุญเผยก็ให้ให้ <laughs> ตอกหน่อยหนึงมันก็อวยไปเลยเนาะ ทิมลงขี้ตมมับกระโดด นมมันหันแล้วพี่เนี่ย เกือบคาฮัก โอ้ อยู่พี่แล้ว
หาไฟนะ
มองหาพ่อ ไปอีพ่อคนนะ พ่อบ้านเขาอยู่กับพื้น ลูกสาวกัน มาบุญเพยแห้งดีบ้านเทิงกันคักอยู่เนาะ
หัว
โอ้
จัดให้เต็มที่ก็
เอาเพลงโดดบ้านได้น้อยเดียวเนาะ คัดเขน บ้านซ้ำอีก พึกขาทั้งกลาง จำบดูดกระถาผลพอดีเลย เนี่ยคนเครื่องอีก ทั้งขอบมีแน่ทั้งกลางเขาขับประมาณ ฝนตกแล้วมันเอ้า มาอีกแล้วกูร้องเพลงมาเลย
รับรอง
คักบ่ ทีแน่นอนติ
ดีแน่นอน
<laughs> หลายขั้นตอนหวานแล้วก็ลก ลกแล้วก็ไปดำ ทุกมือปัญหาเนาะไม่เก่งกิน ไม่ปรุงเลย
แคมไหนพี่ลูกพี่
เข้าไปแคมพลูกง่อยคันแท่น้าน้ำพอคือพอนี่ อ้าวบ้านบัดนี้ โอ้ย
ไม่ไกลวะ
ใกล้ๆกระดึกแล้ว
เรียกเป็น
อืม คือสิคักเพบาบานบัดนี้ เดี๋ยวเรียบร้อย
บริบูรณ์ สมบัติบุญช่วยเฮ็ดนั้น ยอดเลย แล้วรถพี่น้องเลยเนาะ มาบุญเผยเพชรนี่สามทางสี่ทางพี่น้องเลย ถ้าว่าบุญเผยเพชรนั้นบ่ได้หรอกมันยังกะ สามเพลงเนาะ ฮ้อนได้ดีนี่
ขี้มู
ฝนเท่าตกกับฮ้อนเนาะบ่แดงตกอยู่บ่พี่น้องเลย ได้สามเพลงบ่แดงนี่ ฮ้อนเนาะเจ้าจีเมื่อเฮือนบ่คือนอนนะ
นอนเฮือน
โอ้ไผนอนนาจ้ะ
<laughs> เจ้าเนี่ย
ไอ้ว่ามันเผยนี่
เมาเปื่อยแน่นอน
โอ้
พี่จู
ไอ้บ่ฮะ
นอน
<laughs> หลานว่าให้มีตู้นอน
อ้าบ้านเข้าบ่น่ะ
มีตู้ในได้มีตู้สินอนผู้เดียว
อืมนั่น
ย่านแน่เนาะ
บ้านทั่วๆไปนะลูกเอ้ย
แล้ว
มาพี่น้องเอ้ยโอ้เขามาขอบใจชาวบุญเพ่งเพิ่นเนาะ ชาวบุญเพ่ง เจ้ายังบ่แล้วเจ้าน่ะ เรียกเจ้าผู้ชาย
ข่อยมาเรียกเจ้าได้เรียกข่อยแล้วเด้ <laughs> มีแต่ข่อยพักกระถางเมื่อ
วะ เรียกเจ้าใช้ข่อยมาอุตส่าห์มาซอยเจ้าบ้านเข้ากินนี่เนาะ โอ้เจ้านี่ลำเอียงเด้อเจ้านี่ ซอยกันแล้วว่ะ
เรียกข่อยก็มีแต่หิวกระถางเมื่อนะบัดนี้
ถือว่าเซ็ตเนาะพี่น้องเนาะภารกิจว่านก้ายังอีกเครื่องนึง จากมือก็เอาเข้ามาแซ่อีกแล้วพี่น้องเลย แซ่แล้วก็ลูดน้ำใส่ไทยบ้านอีกพี่น้องเลยเนาะ พา ฝนตกมาอีกไข่เนาะ ถือว่าได้ครึ่งหนึ่งก็ถือว่าไข่แน่พี่น้องเลยเนาะ ได้แล้วบ่
น่ารัก
เออ
ที่คักเป็นอย่างเนาะ
โอ้ยงามแล้วบาดนี้เนาะ กินข้าวยังมันนี่ลูกล่ะ
อืม ตุ้บึ้ง
ต้มอึ่ง ไผไปก้านอึ่งมาล่ะ
อ่า
เออหลายๆบ่
ได้ของมือ
อื ม
ไปมาดินน้ำนะ
ฮะ
แพ้มาดินนะ
อยู่ไส
เพิ่นมาหาแม่เพิ่นลูก
เออเพิ่นมาหาแม่เพิ่นเนาะ แม่เพิ่นมาหากินหญ้ากินตองแถวนี้กะ เพิ่นก็มาไล่เอา แพ่ว่านอนนาน้ำพ่อบ่คือนอนเฮือน
นอนเรือน
นอนเฮือน คือมานอนนาน้ำพ่อ
เมื่อไม่ก่อนค่ะ
มือแม่กันจังนั้น
มือใหม่ก่อนบ่ โอ้ยึบ อึบ เฮ้ยเฮ้ยหนึ่งสองสาม action ดึก อ่า
ไปเมื่อปะลูก
ไปเมื่อบัดนี้ไปฮ้อนแล้วพวกกะสิจึงค่ำแล้วพวกสิเมื่อเอา ไฟโคมก่อนเด้อ ไฟกั้นอ่าเขียดกั้น ดอกแตนมาแรงเนาะ
เกิดมา แม่สิจับ
จักว่าสิไปกั้นอึ่งไปจักพี่น้องเลยเนาะ
บ้านนะแม่จะลูก
อ่าผู้ลูกชายกับผู้ อารุ่นเพิ่นกับผู้ดินกับนาเซียดอนเพิ่นพี่น้องเลย มาพ้อกันนั่นดินน้ำกันเบิดมื้อเลยมื้อนี้ อืม
อืม
โอ้
แม่เอากระถางเข้าก่อน ไปเมื่อ
ผู้ดำคือคืออยู่ผู้น้องน้องเลยผู้ หมอนกันแล่นนี่ผู้ ไหนดูล่ะ ไปเมื่อปะปล่อยกู้ปล่อยกู้ชายที่เมื่อได้น่ะ เออ
อุ้มได้ได้
นี่หูยังไงหูยังไง หูปูวะนี่
ป้าหูใหญ่แท้นี่
ไปพี่น้องเอ้ยว่าเก็บเครื่องก่อนบานนี่ เก็บสาย เก็บจักรหูดน้ำไถเมื่อ อ่าก็คือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
มาจะไปอุ้มเมื่อ
อ่าโทษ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  ฮ้อนฮ้อนหลายฮ้อนหลาย อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่าเสร็จภารกิจเนาะพี่น้องเสร็จภารกิจเนาะ อ่ะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามาติดตามรับชม ช่องบ่าวบุญเผยดูดีเสมอมาก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายหลายเนาะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อพี่น้องเด้อทำกิจการงานอะไรก็ขอให้ประสบผลสำเร็จ ในหน้าที่การงานของท่านเนาะ ไปใส่มาใส่ก็ขอให้ตลอดปลอดภัยพี่น้องเลยเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเอาบ่มเผยมาฮอดนี่ก็สิขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนมื้อหน้าหรือว่ามื้อต่อไปหรือว่าคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ไปติดตามกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่าวบุญเผยเนาะ พร้อมลูกเมียเพื่อสุขุสุคนเนาะ ก็จะได้อำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปไว้สมิสก่อนแล้วไปพ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย